ตอนนี้คือตำรวจต้องเคลียร์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ รถที่เข้ามาเนี่ยครับ
มึงรู้ป่ะพี่คติคอนเทนต์ว่ากูอะ ปอกู
ก็แบบคนเขามีคนอื่นอะ
เหมือนกัน
แม่วัน แม่วัน แม่วัน
ถ้าเป็นจั๊น 1 นี่ได้ครับ
ออกมาพร้อมตี 3 หมดแล้ว
นี่ฝั่งเนี้ยโดนเยอะ นี่ฝั่งเนี้ย
ผมเจอมาเยอะแล้ว
เมื่อคืนนะครับ ช่วงประมาณตี 3ต่อตี 4นะครับ มีสะดุ้งตื่นมาเห็นมีฝนตกบริเวณในเขตของบ้านตำบลแม่กานะครับ ซึ่งก็มาดูข่าวเมื่อตอนเช้าก็ประมาณสัก7 โมงว่ามีน้ำไหลล้นจากบ้านหม้อแกงทองผ่านลำห้วยนาปอย แล้วก็ไหลลงสู่ลำน้ำเพื่อจะตรงนี้ก็จะไหลเข้ากวานพะเยานี่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ ก็จะมีสิ่งกีดขวางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาคารท่อรับน้ำหรือว่ามีการก่อสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยขวางในลำน้ำแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วหอพักต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณที่ต่ำเวลาน้ำมาปุ๊บไม่มีช่องว่างไปก็เลยถูกทำให้เอ่อขึ้นในบริเวณหอพักก็ทำความเสียหายได้ ตอนนี้ในอนาคตก็คงคิดว่าทางต้องทำงานร่วมกันนะครับแล้วเราก็ต้องกันเขตขยายลำห้วยให้กว้างขึ้น แล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยก็ให้ขยายให้มันกว้างขึ้น เพื่อให้น้ำที่มันมาเนี่ยสามารถไหลผ่านไปได้สะดวกครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำเป็นไงบ้างฮะ ได้ลดระดับ
ผมขึ้นไปดูที่อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำนะครับ ก็ยังยืนยันว่า อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดประตูระบายน้ำยังคงเก็บกักและไม่มีการล้นแต่อย่างใด